ร้าน BACKFHILL ครับ มารีวิวมีดยี่ห้อ ENLAN นะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับขนาดเล็กนะครับ จับถนัดมือมากนะครับ ลวดลายก็สวยแปลกตานะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นลายงูทะเลนะครับ รุ่น เอ็ม ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้ของแท้แน่นอนนะครับ น้ำหนักประมาณ เก้าสิบแปด กรัมครับ เกือบเกือบขีดนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ด้านท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับ พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็จะมีหมุดเปิดไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตรงแกนเข้าเหวี่ยงจะเป็นลูกปืนนะครับ เอ่อ เหล็กนี่เป็น แปด ซี อาร์ หนึ่งสาม นะครับ มาดูความคมมันครับ สุดยอดครับ คมกริบ